จานใหญ่มาก อันนี้ผัดไทยนะครับ โบราณจานละสี่สิบบาท ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนางเลิ้งนะครับ ซอยนครสวรรค์ ซอยหก ป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ เออเข้ามานะครับจากซอยหกก็จะมี ได้บรรยากาศความความเก่าจริงๆนะ ได้บรรยากาศความเก่าความโบราณ บ้านโบราณจริงๆ มีความรู้สึกเหมือนเหมือนเดินตลาดวัดกลางเหมือนกันนะ
ค่ะ <chuckles> ใช่
เดินเข้ามาก็จะมี
แล้วมีขายวัดกลางต่อ <chuckles>
เหมือนเลย เออกันไหม
ซื้อกับข้าวใส่บาตร
เออ
อืมเนี่ยเนี่ยมาใส่ในชุดเลย
เออ
อันนี้อะไรขวดขวด
อันนี้โอเลี้ยง
โอเลี้ยงเหรอคะ
ค่ะ
ชุดเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่สิบถ้าเป็นไฟยี่สิบ
เอาไหนอันนี้นะกันนะ เอาจ่ายก่อนแล้วกัน
ใครก่อน
โอเคค่ะ
ข้าวตังเมี่ยงลาว ลองดูก็ได้นะจ๊ะ
กล่องนึงค่ะ
ค่ะ
อ่ามีข้าวขาหมูด้วย
อืม
กินของหวานก่อนกินข้าว
ปิดฝาไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้อนมาก
โอ้ร้อนมากที่เขากำลังทำอยู่เนาะ น่ารักค่ะพี่เดชใช่ไหมกล่องละห้าสิบบาท
อืม
กวนได้ง่าย อะไร
นันทาขนมไทย
หรือว่าว่าวันเสาร์จะต้องคนเยอะแน่เลยอ่ะ ขนมไทยเยอะอะ อันนี้เจ
ตรงนี้ขายเจนะ ตรงเจอาหารเจเยอะมาก ภายในตลาดมีศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรด้วยนะครับ เดี๋ยวดูข้างบนกันดีกว่า บริเวณด้านบนศาลนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านล่างครับไปชมตลาดกัน มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยอ่ะ ฮะ
หลายอย่างมากเลยอ่ะ
ใช่ ของกินเยอะมากนะครับ
ปกติดีว่ะ
<laughs> เข้ามาอะไรก็อยากกิน <laughs> จะมีท้องใส่ไปเยอะแยะขนาดนี้
เดี๋ยวกินในข้าวขาหมูเหรอ
นั่นเลย ลืมเลย
ขายก่อนแล้วกัน
อืมเดินดูก่อนแล้วกัน ดูครับ ฮะ ขนมถ้วย ขนมถ้วยตะไล แต่ยังไม่มา ยังไม่มา
เปิดแปด
เป็นอาหารเจทุกปีค่ะ
เตี๋ยวหมูน้ำตก ใช่ เดี๋ยวลองตัวนี้ ผลไม้ปั่น
กันอย่าทำงานนะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด อยากกินอันนี้จับยวนด้วย สี่สิบห้าห้าสิบครับราคาปกติทั่วไป
คราวหน้าเนี่ย ไม่ไม่ก็จะไป
อืม อาหารใต้ก็มี โอ้แหล่งรวมอาหารเลยนะเนี่ย แหล่งรวมอาหารแหล่งรวมของกินครับ ขาหมู ข้าวมันไก่ นี่ขนมหวานเหมือนกัน เนี่ยถั่วอัด
หกสิบเจ็ดสิบไม่เกี่ยว
ลองไหม
โอ้ยอยากกิน
อ่า <laughs>
ไม่อยาก ถ้าคุกหิวกินกลางวัน
เออ ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
โอ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะเตี๋ยวเย็นตาโฟทะเล
ลองนี่ก็ได้ เย็นตาโฟทะเลนี่ต้ม
เย็นตาโฟทะเล
เย็นตาโฟทะเลต้มยำ
เอาเย็นตาโฟทะเลต้มยำเส้นเล็กค่ะ ค่ะนี่ค่ะนั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่จ้า
ฮะ
เอานั่งนี้ก่อนเหรอ
ยังครับ อยากกินหลายอย่าง <laughs> ดูครับ เกาเหลาแกงส้มแกงเลียง
แกงส้มแกงเลียง
ขาหมู ไอเอี้ยง โจ๊กวาริน เจ๊จองร้านส้มตำด้วย อันนี้เจนะช่วงนี้เจ
นะคะวันนี้วันพระนะคะซื้อกับข้าวไปแช่ตู้เย็นไหมคะ
แล้วแต่เลยอันนี้อาหารปักใต้นี่อาหารใต้เหมือนกัน ผัดไทย ตามสั่งอะไรเดี๋ยว ผัดไทยไหม
ก็ได้
ฮะ
ได้ผัดไทยก็ได้
เอาผัดไทยก็ได้ครับ ผัดผัดไทยธรรมดา ครับ
นั่งเลยค่ะเดี๋ยวเดินมาส่งให้นะคะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปลองกันครับ มันมันอะไรมันก็น่ากินไปหมดเลย
ทุกวันหมดทุกวันไม่พอ
ครับ
ไปเลย
เราขายไม่
จานใหญ่มาก
ไปที่อื่นก็ประมาณแปดสิบแล้ว
เดี๋ยวชิมรสชาติกันครับ
บ้านไกลอยู่ไกลไปหน่อยนะ
<laughs>
อยู่บ้านไกลไปหน่อยเนาะ
มาสายหมดเลยอะไรก็มา
ถ้ามีรถมีแบบว่าจอดรถใหญ่ได้ก็คงน่าจะคนเยอะกว่านี้
กินน้ำเย็นตาโฟคุ้นๆ ดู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 เครื่องเยอะมากนะ กินขนมครกมาเมื่อกี้ อืมโอเคแล้ว
ใช่
ไม่ต้องปรุงแล้ว อร่อยแล้วครับไม่ต้องปรุง
ถ้าจะกินมื้อเดียวใส่ท้องไม่ทันแน่นอน
ไม่น่าจะพอใส่ <laughs>
ต้องซื้อกลับถ้างบปีซื้อกลับไป
อืมทั้งของกิน ของคาวของหวานเพียบเลยครับ
หรือไม่ก็วันเสาร์อาทิตย์ก็วิ่งรถมานี่อ่ะไม่น่าใช่ละ
นี่ อันนี้ผัดไทยนะครับโบราณจานละสี่สิบบาท ผัดไทยในดมนะเมื่อกี้
มะม่วงด้วย
เออ ใช่ไหม
ใช่
อืม แปลกดี
<laughs> คลุกดิเขาไม่ให้ใส่มะนาวอ่ะ
นี่มะนาวก็มี แปลกดีครับใส่มะม่วงด้วยดู เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า
เคยใช้ตะเกียบก็ได้
มาบ ดูครับ
อืมยังไม่อร่อย
ถ้าใครเคยกินผัดหมี่โคราชนะครับ รสชาติจะประมาณนั้นเลย อร่อยดีครับ
ถ้าเป็นมาเจนี่ก็จะขึ้นฟ้า
อ่ากินต่อ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
อืม กับพริบ
รวมได้
ไปหมดแล้วสมองสมอง
ค่ะ เอาอันทุกอันเลยค่ะ เป็นเจนะคะ
ขนมหวานมันก็ความจะเจอยู่แล้วมั้ง
แล้วก็แกงไม่เอาว่าแกงมันร้อน
นี่ดีกว่าเนี่ยนภรชอบกิน
เอาว่าแกงมันร้อน
เอาเหรอ
แกงไหนไหนๆก็มาแล้ว นี่น้องพรชอบกินนี่
โอ้ ฟันไหนเคี้ยว
ใช่ใช่ใช่ห้าสิบค่ะ
นี่ไส้อะไร
ไม่น่าไม่น่าใช่กวางน่าจะพวก
ก็เขียนเจเลย
น่าจะเป็นมันหรืออะไร
อันนี้ไส้อะไรครับ
ไส้เห็ดค่ะ
ไส้เห็ด
อ๋อ
อ๋อ
เอาพรุ่งนี้เรากินได้นี่
เออ
นี่เราว่าแกงเพราะว่ามันเป็นที่ข้าวเกรียบ
อะไรนี่ไงไม่ใช่
อ๋อเหรอ นี่ค่ะ
โอ้ยข้าวเหนียวปิ้ง สิบบาท เอา
อะไรดีคะมีกล้วยมีเผือกค่ะ
เอาเผือกครับสองชิ้นครับ ฝากร้านเปล่า บ้าบินฝากร้านแม่นะ
สองเหรอคะ
สองสองชิ้นครับ ครับ
ขายร้านไกล
บ้าบินด้วย ป่ะ
ไปซื้อกล้วยเชื่อมให้เจ้าแฟน
น่าจะยังไม่เปิดไหมเขาแช่เพชรบุรีตลาดนางเลิ้ง
เดี๋ยวว่า
เออ
ยายกล้วยเชื่อมขายยังไงคะ
กล้วยไข่
กล้วยนี้
กล้วยแดงหกชิ้นยี่สิบ
การเมืองบุคคลแนวหน้า
เอาสี่สิบค่ะ
พูดถึงประเด็นนี้เป็นประเด็นใหม่ครับ โดยระบุว่าที่มีข่าวว่าคนใกล้ชิดรัฐมนตรีไปรับเงิน สี่ร้อย ล้านเนี่ยนะครับ ลึกยิ่งกว่าลึกกับการไปรับมีไอ้โม่ง ไอ้โม่งฝ่ายที่กำลังเพลี่ยงพล้ำไปวิ่งเต้นกับ
เอาน้ำเชื่อมไหมเนี่ย
ไหนก็ได้ค่ะมัดปากให้หนูเลย
ที่ได้มาจากผู้รับเหมา ที่ลงขันกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ดันมาปล่อย
อ่อนอยากกิน